สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้วันหยุดเนาะ หยุดสงกรานต์จ้า หยุด 2 มื้อ มื้ออื่นก็ไปทำงานเก็บพริกรับจ้างคือเก่าล่ะเพื่อนๆ จ้า เพื่อนจ้า คนสวยได้หน่วยบักยางดิบ มื้อนี้คนสวยสิตำ ตำเมี่ยงเพื่อน เอาลำข่ามา เอาตะไคร้มา เอาอ่อนๆ เด้เพื่อน มาสับๆๆ ให้มันแหลกๆ แล้วก็มาตำ ตำมุ่นๆ ตำให้มันแหลกเพื่อน ตำให้มันละเอียด แล้วก็ใส่บักขามเปียก ใส่บักขามเปียก ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่ผงนัวแซ่บๆ ยั่วๆๆๆๆ ให้มันเข้ากัน ปกโลกปกเลก ปกโลกปกเลก เพื่อนจ๋า ตักออกมาบัดนี้ใส่ถ้วย หั่นบักยางดิบเนี่ย หั่นแช่น้ำเกลือเพื่อนๆ ให้บักยางมันหลุดออก แล้วก็มาคุยมากับ กินกับตำลำข่า ตำตะไคร้เพื่อน เพิ่นเอิ้นตำเมี่ยง โอ้ย แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง จักหน่อยสิตำ ตำแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ ตอนนี้เว้าซื่อๆ <laughs> คึดอยากพี่น้อง ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเด้ แต่ว่าหน่วยสุกทันได้มีเด้อ หน่วยสุกทันได้มี มีแต่หน่วยดิบจั่งซี้ล่ะ ไว้กินเมี่ยงเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกัน เดี๋ยวสิตำมาฝากเพื่อนๆ ครีเอเตอร์นำกัน อยากบ่ มากินเฮือนคนสวยเด้อ บ๊ายบาย